ครับในวันนี้ หลังจากที่ครูได้สอนเนื้อหาต่างๆไปเกี่ยวกับภูมิศาสตร์ประเทศไทยเนี่ย นักเรียนพอจะรู้อะไรกันบ้างวันนี้ที่ครูได้สอนไปครับ
เส้นศูนย์สูตรครับ
เออเส้นศูนย์สูตรเส้นละติจูดเส้นลองจิจูดนะการแบ่งเส้นต่างๆ
สามเหลี่ยมทองคำสามเหลี่ยมทองคำครับ
สามเหลี่ยมทองคำที่แบ่งสามประเทศ
เทือกเขาครับ
เทือกเขา
ภูเขาน้ำครับ
ภูเขาน้ำ
แม่น้
แม่น้ำ
ำ
ภาค
หน้าตาของประเทศไทย
เออรูปร่างของประเทศไทยใช่ไหม
จังหวัด
จังหวัด
แม่น้ำรถไฟครับ
แม่น้ำโอเค รถทางรถไฟ
ถนนครับ
ถนน
สะพานครับ
เออสะพานโอเค
สะพานทางหลวงทางหลวง
อ่าโอเคโอเค
เมืองหลวง
ในรายวิชานี้มันมีอะไรที่ลึกมากเกี่ยวกับภูมิศาสตร์ในของประเทศไทยนะครับเพราะถ้าเราตั้งใจฟัง ครูเชื่อเหลือเกินว่านักเรียนทุกคนสามารถทำข้อสอบได้นะครับ